สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยู่กับอาจีค่ะ และอยู่กับ
ฟอร์ดนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์นะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนพาทุกท่านมารับชมกับนี่แหละค่ะ King of Truck ค่ะ กับรถกระบะที่เท่ที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับผม
รุ่นนี้คือรุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Ford Next Gen Raptor นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะครับ
ที่บอกว่าเป็น King of Truck และรถที่เท่ที่สุดในตอนนี้ก็คือมาพร้อมกับเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ 3.0 ครับ เครื่องยนต์ V6 EcoBoost นะครับ มาพร้อมกับแรงม้านะครับ อยู่ที่ 397 แรงม้าเลยนะครับผม แล้วก็แรงบิดเนี่ยครับ อยู่ที่ 583 นิวตันเมตรเลยนะครับผม
ให้กำลังแรงมากๆเลย
กระหึ่มครับ
สมแล้วกับที่เป็น King of Truck ในตอนนี้ค่ะ
ใช่ครับผม
นอกจากนี้จุดเด่นของเขามีอะไรบ้างคะพี่
นอกจากเครื่องยนต์ที่เด่นแล้วนะครับผม
ค่ะ
ก็ในเรื่องของออปชั่นต่างๆนะครับ ที่เขาทาง Ford เนี่ยจัดเต็มมาให้ในรุ่นนี้เลยนะครับผม
จะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนดีคะกระจังหน้าเนาะ
อย่าง ด้านหน้านะครับ ก็กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบพิเศษนะครับ เฉพาะ Raptor เลยครับผมมาพร้อมนะครับเซ็นเซอร์ 6 จุดด้านหน้านะครับ แล้วก็กล้องนะครับ 360 องศานะครับผม
ในตัวกล้องยังมีนี่เลยค่ะ ระบบฉีดน้ำเพื่อล้างคราบทำความสะอาดอีกด้วยค่ะ นี่แล้วก็จากที่อาจิเห็นเลยก็นี่ค่ะ กับไฟหน้า Matrix LED ที่เป็นลูกแก้วแบบนี้ค่ะมีตัวฟอนต์
ใช่ครับผม
Performance LED มาด้วย แล้วก็ไฟ Daytime Running Light C-Cam แบบ LED ค่ะ ยังมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติอีกด้วย แล้วก็มีระบบป้องกันไฟแยงตา แล้วเวลารัศมีวงเลี้ยวก็สามารถขับตามเราไปได้ด้วยนะกับตัวไฟหน้าแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วเดี๋ยวอาจีแล้วก็พี่ฟอร์ดค่ะ จะพาทุกท่านไปรับชมด้านข้างตัวรถกันด้วยค่ะ
ไปต่อด้านข้างกันเลยครับ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็จะมาแนะนำตรงในส่วนของล้อแม็กนะครับผมตรงนี้มาเป็นแบบออฟโรดเลยนะครับผมเป็นแม็กอัลลอยครับจะเป็นสีออกสีกาไฟนะครับผมมาพร้อมกับดุมนะครับอักษร Ford นะครับมาพร้อมกับยาง all terrain นะครับเป็นยางของ BF Goodrich เลยนะครับผม และขนาดยางนะครับมาพร้อมกับขนาด 285/70 นะครับขอบ 17 นะครับผมมาแบบออฟโรดกันเลยนะครับลุยได้ทุกสภาพผิวนะครับผมแล้วก็เป็นโช้คไฟฟ้าแบบใหม่เลยนะครับเป็นโช้คฟ็อกแบบ Live Valve นะครับตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดโช้คได้เลยนะครับตามสถานการณ์การขับขี่ของลูกค้าเลยนะครับผม แล้วก็เป็นในส่วนของคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วสีดำด้านนะครับก็ ให้ความมีมิติของตัวรถมากขึ้นครับกว้างออกมานะครับผม
มาต่อกันที่แก้มข้างกันด้วยค่ะ แก้มข้างก็จะทำออกมาเป็นรูปเฉียงแบบนี้เลยให้ดูเหมือนทั้งสองข้างมีปีกมานั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ที่เป็นสีใหม่สวยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกลาง ตัวกล้อง 360 องศา ไฟส่องพื้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนอีกด้วยค่ะ ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มแค่กระจกมองข้างก็ได้ระบบมาเยอะมากๆเลย มาที่ฝั่งด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ด้านข้างตัวรถไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้า ผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์กุญแจอัจฉริยะค่ะ แล้วก็ในเมื่อเป็น Raptor แล้วรถเป็นตัวกระบะสูงก็จะมีบันไดด้านข้างค่ะ ที่เป็นผิวทรายค่ะ เพื่อกันลื่นด้วย และมีตัวฟอนต์ของ Raptor มาให้ด้วยค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิง คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ รองรับน้ำมันเชื้อเพลิงถึง E20 เลย แล้วก็เมื่อกี้พี่ฟอร์ดพาดูด้านหน้าไปแล้ว ด้านหลังก็ให้ซุ้มล้อมาด้วยค่ะ แล้วก็ทางยางค่ะ ก็จะเป็นยาง all terrain เหมือนกันเลยนี่สเปคยางเดียวกันเลยค่ะ 285/70 R17 ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นโช้คฟ็อกเหมือนกันด้วย ให้การขับขี่ที่นอกจากจะนุ่มนวลแล้วยังสามารถปรับโหมดการใช้งานตามสภาพการใช้งานได้อีกด้วยค่ะ มีโหมดมาให้ขับขี่ถึง 7 โหมดเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านหลังเป็น Raptor มาด้วยค่ะ ยังไม่หมดกับด้านนี้ค่ะ ให้ดูด้านนี้กันก่อน เพราะว่ามีสัญลักษณ์ของตัว Blind Spot มาด้วยค่ะ นี่เลย และเดี๋ยวเราไปรับชมทางด้านท้ายของตัวรถกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามารับชมที่ด้านท้ายกันต่อเลยนะครับผม
เริ่มจากฝั่งด้านพี่อาจิอยู่กันก่อนค่ะ ไฟท้ายค่ะจะเป็นแบบ Full LED มาเลยค่ะ นี่ค่ะ จะมีตัวสัญลักษณ์ตัวไฟครอบต่างๆ ที่เป็นแบบ LED มาเลย แล้วก็จะมากับฟอนต์ค่ะ Raptor ที่นูนขึ้นมาหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็จะบอกว่าเด่นมากๆเลยค่ะ ยิ่งเข้ากับสีตัวรถที่เป็นสีส้มแบบนี้ด้วย นอกจากนี้ค่ะ ยังมีตัวเปิดกระบะด้านท้ายที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ด้านท้ายของ Ford ค่ะ ตัวนี้อยากให้เข้ามารับชมคันจริงมากเลย เพราะว่าจะไม่ใช่สีโครเมียมนะ ให้มาดูดีๆเลย อาจจะมองเห็นไม่ถนัดค่ะ แล้วก็จะมีกล้องช่วยถอยจอดมาด้วย ทางฝั่งด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ของ Ranger ค่ะ ตัวฟอนต์นั่นเอง มาดูด้านล่างกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของห่วงลากจูงมาให้2ฝั่งนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ไว้ใช้ลากเรือลากอย่างอื่นนะครับผมตรงนี้เราก็จะมีโหมดการขับขี่เนี่ยโหมดลากจูงให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่อนะครับเป็นท่อคู่นะครับแบบสปอร์ตเลย และจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับในของท่อนะครับ ก็จะมีในส่วนของการปรับเสียงท่อนะครับ ปรับได้ถึง 4 โหมดกันเลยนะครับผมโหมดแรกนะครับก็จะเป็นโหมดเงียบ แล้วก็เป็นโหมดเสียงปกตินะครับ แล้วก็ต่อด้วยโหมดสปอร์ตนะครับผมและโหมดสุดท้ายคือโหมดบาฮานะครับ อันนี้เสียงลั่นกระหึ่มแน่นอนครับผม แล้วก็มาด้วยเซ็นเซอร์
ค่ะ
6 จุด นะครับ
เซ็นเซอร์นี้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีเสริมให้เลยว่าด้านหน้าก็มีสัญญาณเตือนระยะการจอดให้ด้วย ด้านท้ายก็มีให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ
การขับขี่ที่ปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ ก็สามารถขับเจ้า Raptor คันนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
ใช่เพราะมีผู้หญิงขับเยอะเหมือนกันครับผม
เข้ามาทดลองขับกับทางโชว์รูมได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ก็เข้ามาสามารถรับชมรถตัวจริง แล้วก็ทดลองขับได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ครับผม
เดี๋ยวเราทั้งสองคนค่ะ จะพาทุกท่านไปรับชมด้านในตัวรถกันด้วยค่ะ ตอนนี้ค่ะทั้งอาจิแล้วก็พี่ฟอร์ดค่ะ พาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของเจ้า
ครับ
Raptor คันนี้ค่ะ มาทางฝั่งของพี่ฟอร์ดก่อนเลยค่ะ
ก็เราเริ่มกันด้วยพวงมาลัยเลยนะครับผมก็ตรงนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็น signature เลยก็ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ ตกแต่งสีแดงมีตัวอักษรนะครับ เป็นฟอนต์ Raptor นะครับผม ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถปรับนะครับระบบต่างๆได้เลยนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของตรงนี้ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับผมสำหรับรุ่น Raptor นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ขนาด 12 นิ้วนะครับ เราก็สามารถ ปรับโหมดต่างๆ ได้ผ่านทางหน้าจอและพวงมาลัยนะครับผมอย่างเช่นโหมดของเสียงท่อนะครับ ก็สามารถกดได้ตรงปุ่มนี้นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดเลยนะครับผมโหมดเงียบโหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดบาฮานะครับแล้วก็ปรับโหมดของโช้คนะครับซึ่งเป็นโช้คฟอกแบบ Live Valve นะครับเป็นโช้คไฟฟ้าตรงนี้เราก็สามารถปรับโหมดได้โหมด normal นะครับโหมดสปอร์ตแล้วก็โหมดออฟโรดนะครับ แล้วก็ในส่วนของปรับระบบของพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ normal นะครับตรงนี้นะครับก็สามารถปรับได้เลยนะครับผมทางหน้าจอเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับแบบ Stop and Go แล้วก็ในส่วนของ Lane Keeping นะครับผม พวงมาลัยตัวนี้ครับก็สามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นลงหรือดึงเข้าดึงออกเองก็ปรับได้เลยนะครับ
มาที่ด้านหน้าที่จอกันบ้างดีกว่าค่ะ นอกจากจอมาตรวัดจะใหญ่แล้วจอทัชสกรีนก็ใหญ่ด้วยค่ะ ขนาด 12 นิ้วเหมือนกัน รองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถดูตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ในตัว Raptor คันนี้มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ มีระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะด้วย มีตัวกล้อง 360 องศา เราสามารถปรับดูได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีโหมดล็อกระบบ มีสถานะออฟโรดค่ะ ก็จะมีให้เราดูด้านนี้เหมือนกัน นี่เราสามารถเลือกดูได้เลย ก็จะขึ้นที่หน้าจอมาตรวัดให้ด้วย ตรงตัวหน้าปัดดิจิตอลนั่นเองค่ะ ด้านล่างก็จะสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายรองรับ Apple CarPlay Android Auto ค่ะ มีช่องวางของด้านหน้า แล้วก็ในคันนี้ค่ะ จะเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ e-shifter ค่ะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า นี่ที่น่าใช้มากเลยปรับการเปลี่ยนเกียร์ใหม่ให้ด้วย ทางด้านนี้เป็นหุ้มหนังสีดำตะเข็บได้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ระบบในการใช้งานค่ะ ในการขับ Drive Mode นั่นเองไม่ว่าจะเป็น 4 High 4 Low 2 High ก็สามารถเลือกฝั่งด้านนี้ได้เลย สามารถปรับได้ถึง 7 โหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติค่ะ โหมดสปอร์ต โหมดถนนลื่น แล้วก็โหมดโคลนร่อง โหมดทราย โหมดบาฮาค่ะ แล้วก็โหมดไต่โขดหินนั่นเองค่ะ ก็เลือกตามการขับขี่ได้เลย แต่ถ้าผู้หญิงอย่างเราค่ะ สามารถใช้เป็นพวงมาลัย comfort แล้วก็โหมดปกติได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจิแล้วก็พี่ฟอร์ดค่ะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปสรุปทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ
ครับผม
หลังจากที่อาจิและพี่ฟอร์ดค่ะ พาทุกท่านไปรับชมตัว Raptor คันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านค่ะ ได้รับชมข้อเสนอสุดพิเศษกับทางพี่ฟอร์ดแล้วก็สามารถติดต่อพี่ฟอร์ดได้ช่องทางไหนกันบ้างค่ะ
ครับขอบคุณครับก็นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของของ Next Gen Raptor โฉมใหม่คันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับทาง Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะครับก็มีรถนะครับมาโชว์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับแล้วก็สามารถทดลองขับได้แล้วนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่ Ford ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0959823619 นะครับผม
ค่ะสามารถเข้ามาสอบถามหาขอข้อเสนอสุดพิเศษ หรือจะเข้ามาทดลองขับกับพี่ฟอร์ดก็ได้ค่ะนัดวันกันเข้ามาได้เลย
ได้เลยครับ
เรามี Product Manager รอต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ พร้อมที่จะพาทุกท่านไปลุยกับ Raptor คันนี้ค่ะ
ครับผม
ยังไงฝากกันด้วยนะคะ ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาการาประพฤกษ์ค่ะ วันนี้อาจิแล้วก็พี่ฟอร์ดขอตัวลาไปก่อน
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ